นี่คือเรื่องราวของสามีที่พยายามฆ่าภรรยาของตัวเองในโรงพยาบาล เพื่อจะได้แต่งงานกับชู้รักอย่างไร้สิ้นเยื่อใย แต่เขาไม่เคยรู้เลยว่า ผู้หญิงที่นอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียง แท้จริงแล้วคือทายาทลับของมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในประเทศ และเมื่อความจริงถูกเปิดโปงผ่านกล้องวงจรปิด ทุกความลับที่เขาซ่อนเอาไว้ กำลังจะย้อนกลับมาทำลายชีวิตของเขาเองอย่างช้าๆแต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือในวินาทีที่ทุกคนเฝ้ารอเสียงคำตัดสิน ภรรยาที่เกือบถูกฆ่ากลับลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง เธอฟื้นขึ้นมาเพื่อเปิดเผยอะไรบางอย่าง คำพูดเพียงไม่กี่คำของเธอ กำลังจะเปลี่ยนชะตาของทุกคนในห้องไปตลอดกาล อย่ากระพริบตา เพราะเรื่องราวต่อจากนี้ จะทำให้คุณต้องกลั้นหายใจทุกวินาทีโปรดกดติดตามช่องหน่อยนะคะหัวใจสองดวง ช่วยซับให้หน่อยนะฝากกด subscribe ด้วยนะครับหัวใจสีแดง รบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะคนพนมมือส่องแสงแวววาว ใครยังไม่กดซับมากดให้หน่อยนะรักนะจุ๊บจุ๊บ ฝากกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่าหัวใจส่องประกายกระดิ่ง เอาไปใช้ได้เลยครับน่ารักน่ารักแบบที่ยูทูบเบอร์ไทยชอบพูดกันเลยใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุขเธอนอนนิ่งบนเตียงผู้ป่วยสีขาวซีดของผ้าปูทำให้ผิวเธอดูเปราะบางยิ่งกว่าเดิม แสงไฟสีขุ่นจากโคมบนเพดานส่องลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำจากอุบัติเหตุ เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอราวกับเตือนว่าชีวิตของเธอยังคงยืดอยู่ด้วยด้วยเส้นบางๆสามีของเธอยืนเงียบอยู่ข้างเตียง ดวงตาของเขามืดหม่นไม่ได้มีความห่วงใยใดๆเหลืออยู่ เธอรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่คลืบไล่จากสันหลังเมื่อรับรู้ถึงกลิ่นน้ำหอมที่เขาใส่มา กลิ่นเดียวกับที่เธอเคยได้ยินว่าชู้รักของเขาชอบ เขาก้มลงกระซิบข้างหูเธอเบาๆเสียงของเขาแห้งผากแต่มาพร้อมความเด็ดขาดที่น่าหวาดหวั่น ขอโทษนะแต่ชีวิตของเรามันต้องก้าวต่อไป ปลายนิ้วของเขาเอื้อมมาแตะท่อออกซิเจน เธอได้ยินเสียงข้อต่อเสียดสีกันเบาๆหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นทันทีแม้จะขยับตัวไม่ได้แม้แต่น้อย ความกลัวกรีดแทงเข้ามาเหมือนคมมีดที่เฉือนลึกลงไปในกระดูก อากาศในอกเริ่มหายไปทีละน้อย ดวงตาของเธอพร่ามัว กล้ามเนื้อทุกส่วนเกร็งแข็งด้วยสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอด ขณะที่มือของเขาปลดท่อออกอย่างตั้งใจ แล้วเขาก็ก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าว สายตาของเขามองเธอราวกับเธอเป็นภาระที่หมดความหมาย แต่สิ่งที่เขาไม่รู้ คือทีมแพทย์ของโรงพยาบาลนี้ได้รับคำสั่งมานานแล้ว คำสั่งลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย คำสั่งจากชายปริศนาผู้หนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลแห่งนี้ทั้งหมด และชายคนนั้นคือพ่อของเธอ มหาเศรษฐีผู้เงียบขรึมที่เก็บตัวจากสังคม ผู้ซึ่งรู้ความจริงเกี่ยวกับการทรยศของลูกเขยทั้งหมด และกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์นี้ผ่านกล้องวงจรปิดด้วยดวงตาที่เย็นชาดั่งเหล็กกล้า เสียงประตูห้องผู้ป่วยดังขึ้นอย่างช้าๆสามีของเธอหันกลับไปด้วยความตกใจ อากาศรอบตัวเหมือนหนักขึ้นทันที และนั่น คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เขาไม่เคยคาดฝันมาก่อน เรื่องราวยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ประตูเปิดออกอย่างเงียบงัน ลมเย็นจากโถงทางเดินพัดเข้ามาแตะผิวทำให้สามีของเธอขนลุกวาบ เขาเผลอก้าวถอยหลังไปอีกนิดด้วยความหวาดระแวง เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังแผ่วๆแต่เป็นจังหวะหนักแน่นจนหัวใจเขาเต้นสะดุด ชายสูงวัยในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาช้าๆแว่นตากรอบเงินสะท้อนแสงไฟจนไม่เห็นดวงตาชัดเจน แต่เพียงแค่รังสีความกดดันจากตัวเขา ก็ทำให้สามีของเธอรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับสัตว์นักล่าที่จ้องเหยื่อ เขากลืนน้ำลาย คอแห้งผากจนแทบไม่มีเสียง คะคุณหมออนุญาตให้เข้ามาในเวลานี้ด้วยหรือครับ คำถามนั้นสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ชายสูงวัยไม่ตอบ เขาเพียงเดินผ่านสามีของเธอไปอย่างช้าๆเหมือนอีกฝ่ายไม่มีตัวตนอยู่ในห้องด้วยซ้ำ เมื่อเขาหยุดยืนข้างเตียงของเธอ เธอรู้สึกถึงมือใหญ่ที่อบอุ่นกอบกุมหลังมือของเธอ ลมหายใจเธอเริ่มกลับมาแม้จะยังอ่อนแรง และเพียงเท่านั้น เธอก็รับรู้ได้ว่าเขาคือพ่อของเธอ สองสายตาสบกัน แม้เธอจะพูดไม่ได้แต่ความเจ็บปวดและความหวาดกลัวทั้งหมดในใจ สะท้อนออกมาผ่านดวงตาที่พร่ามัว เขายกมืออีกข้างขึ้น ส่งสัญญาณให้ทีมแพทย์ที่รออยู่นอกห้องกรูกันเข้ามาอย่างเร่งด่วน ท่อออกซิเจนถูกใส่กลับในทันที เสียงอากาศไหลผ่านกลับมา เธอหอบหายใจราวกับได้ขึ้นมาจากก้นทะเลลึก สามีของเธอยืนนิ่ง หน้าซีดเผือด เหงื่อเริ่มไหลลงขมับแม้ในห้องจะเปิดแอร์เย็นจัด เขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นไม่สามารถขยับได้แม้แต่ปลายนิ้ว พ่อของเธอหันกลับไปมองเขา สายตาเย็นเฉียบจนบรรยากาศรอบตัวราวกับหยุดนิ่ง เสียงเครื่องวัดชีพจรในห้องยังคงดังแต่ฟังดูไกลออกไปทุกขณะ ฉันคิดว่าเธอคงลืมไปแล้ว ชายสูงวัยเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ว่าฉันให้ลูกสาวของฉันแต่งงานกับเธอเพราะอะไร คำพูดนั้นเหมือนมีดที่เฉือนลึกลงในจิตใจของสามี เขาอ้าปากจะพูดแต่ไม่มีเสียงใดๆออกมา ขาทั้งสองข้างสั่นจนแทบทรงตัวไม่อยู่ พ่อของเธอก้าวเข้ามาใกล้เขาอีกเพียงครึ่งก้าว ระยะที่ทำให้สามีของเธอแทบหยุดหายใจ และฉันหวังว่า เสียงของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่นจนสั่นสะเทือนความคิดของทุกคนในห้อง เธอจะพร้อมรับผลลัพธ์ของสิ่งที่เธอทำในคืนนี้ สามีของเธอเบิกตากว้าง ในดวงตาของเขา ความโลภที่เคยมี ถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัวที่กัดกินจนตัวสั่น เธอนอนมองเหตุการณ์ทั้งหมด หัวใจเต้นแรงไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่เพราะความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ความจริงที่เธอไม่เคยคาดคิด ความจริงที่อาจเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาล และทันใดนั้น เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นที่หน้าห้อง เป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนต้องหันไปมองพร้อมกัน เรื่องราวยังคงดำเนินต่อไป เสียงฝีเท้าวิ่งกระแทกพื้นดังถี่ขึ้นเรื่อยๆแต่ละก้าวหนักแน่นจนแม้แต่เครื่องวัดชีพจรยังสั่นเบาๆประตูถูกผลักเปิดออกอย่างแรง แสงจากโถงทางเดินส่องเข้ามาเป็นเส้นยาวพาดพื้นจนบรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปทันที หญิงสาวสวมชุดเดรสสีไวน์แดงก้าวพรวดเข้ามา ใบหน้าของเธอเปื้อนคราบน้ำตา ริมฝีปากสั่นเทาอย่างควบคุมไม่อยู่ และดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกผสมความโกรธเกรี้ยว เธอคือชู้รักของเขา ผู้หญิงที่สามีของเธอทุ่มเททุกอย่างให้ ผู้หญิงที่เขายอมทรยศภรรยาเพียงเพื่อได้แต่งงานด้วย ไม่ไม่นะคุณบอกฉันว่าเธอจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกแล้ว เสียงของชู้รักสั่นเครือจนแทบแตกเป็นเสียง เธอเหลือบมองภรรยาที่นอนอยู่บนเตียง ทันใดนั้นดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความตกใจ เหมือนกำลังเผชิญหน้ากับผีจากอดีตที่คิดว่าฝังไปแล้ว สามีของเธอรีบวิ่งเข้าไปหา ที่รักใจเย็นก่อนทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เธอคิด แต่คำพูดของเขาถูกตัดขาดกลางคัน เพราะพ่อของเธอหันไปสบตาเขาด้วยสายตาหนักแน่นกว่าครั้งใดที่ผ่านมา ความเงียบสงัดปกคลุมทั้งห้อง ความเงียบที่ทำให้แม้แต่เสียงเครื่องช่วยหายใจยังดูเหมือนดังเกินไป พ่อของเธอหันไปมองหญิงสาวในชุดสีไวน์แดง สายตาของเขามิได้โกรธเกรี้ยว แต่กลับเย็นชาอย่างประหลาด เธอรู้หรือไม่ว่าเขากำลังจะทำอะไร เสียงของพ่อของเธอราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยพลังที่กดทับความกลัวของทุกคนในห้อง หญิงสาวชูรักสายหน้า น้ำตาไหลลงแก้มช้าๆ ฉัน ฉันคิดว่าเขาแค่จะปล่อยเธอไปอย่างสงบ เขาบอกฉันว่าหมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้ว เขาสัญญาว่าจะจัดการเรื่องทั้งหมดให้เรียบร้อย สามีของเธอหน้าซีดลงทุกวินาทีที่เธอพูด ร่างกายเหมือนสูญเสียเรี่ยวแรง เขาหันมามองภรรยา และพบว่าดวงตาของเธอกำลังมองกลับมา ดวงตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังจนทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน พ่อของเธอขยับตัวเข้าไปยืนขวางระหว่างทั้งสองฝ่าย เรื่องโกหกของเธอจะจบลงในวันนี้ คำพูดนั้นกรีดลงกลางอากาศจนบรรยากาศในห้องหนักอึ้งขึ้นไปอีก ทันใดนั้น เสียงจากลำโพงของกล้องวงจรปิดก็ดังขึ้นเบาๆ เสียงที่ทุกคนในห้องรู้ดีว่าเป็นของใคร เป็นเสียงของหัวหน้าความปลอดภัยของโรงพยาบาล คุณท่านครับ เราพบหลักฐานทั้งหมดแล้ว และเรากำลังนำมันขึ้นแสดงบนจอมอนิเตอร์เดี๋ยวนี้ สามีของเธอสะดุ้งเฮือก นิ้วมือเริ่มสั่นจนกำมือไว้ไม่อยู่ หญิงชู้รักยืนแข็งทื่อ ดวงตากลอกไปมาราวกับกำลังเฝ้ารอชะตากรรมที่จะพังทลายลงตรงหน้า จอมอนิเตอร์บนผนังเริ่มสว่างขึ้นช้าๆเสียงไฟฟ้ากระทบกันดังแผ่วๆและภาพแรกที่ปรากฏบนหน้าจอ ทำให้ลมหายใจของทุกคนหยุดลงชั่วขณะ ภาพนั้น คือฉากที่สามีของเธอถอดท่อออกซิเจนออกจากใบหน้าของเธอด้วยมือของเขาเอง และเรื่องราว กำลังเดินหน้าเข้าสู่จุดที่ไม่มีใครสามารถย้อนกลับได้อีกต่อไปภาพบนจอมอนิเตอร์สะท้อนทั่วทั้งห้อง เสียงเครื่องช่วยหายใจที่เต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลับเหมือนถูกกลบด้วยเสียงหัวใจของทุกคนที่เต้นแรงอย่างควบคุมไม่อยู่ สามีของเธอเข่าอ่อนทันที เขาทรุดลงกับพื้น ดวงตาเบิกกว้างราวกับไม่อยากเชื่อว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาซ่อน กำลังถูกเปิดโปงต่อหน้าต่อตา หญิงชู้รักยกมือปิดปาก เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ความจริงที่เธอไม่เคยรับรู้ กระแทกเข้ามาเหมือนคลื่นมืดที่ซัดทำลายทุกอย่างในใจ พ่อของเธอยืนมองภาพนั้นอย่างนิ่งสงบ แต่แววตาเต็มไปด้วยความโกรธที่ลุกลามเงียบๆเหมือนภูเขาไฟที่พร้อมปะทุในพริบตาเดียว นี่คือผู้ชายที่เธอไว้ใจ เสียงของพ่อของเธอทุ้มต่ำและเยือกเย็นจนทั้งห้องเหมือนอุณหภูมิลดลงทันที คนที่สาบานว่าจะดูแลเธอไปตลอดชีวิต แต่กลับเลือกจะฆ่าเธอด้วยมือของตัวเอง สามีของเธอส่ายหน้าแรงๆน้ำเสียงสั่นเยือกเหมือนคนกำลังจมน้ำ ไม่นะผมทำเพราะเพราะผมคิดว่า แต่คำพูดติดค้างอยู่ที่ลำคอ เขาไม่อาจหาข้ออ้าง ไม่อาจสร้างคำโกหกใดๆมาปกปิดภาพที่ทุกคนได้เห็น ทีมแพทย์ที่ยืนอยู่มุมห้องมองเหตุการณ์ด้วยความเครียด แม้จะพยายามรักษาระยะห่างอย่างมืออาชีพ แต่สีหน้าของพวกเขาไม่อาจซ่อนความตกใจได้ หญิงชู้รักค่อยๆถอยหลัง ใบหน้าของเธอซีดเผือดจนไร้สีเลือด เธอกระซิบเสียงแผ่ว ทั้งหมดนี้ฉันไม่รู้เลย เขาบอกฉันว่าเธอจะไม่รอดอยู่แล้ว พ่อของเธอหันไปมอง สายตาไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียด แต่เป็นสายตาของคนที่เห็นความโง่เขลาของมนุษย์มาตลอดชีวิต สายตาที่รู้ว่าผู้หญิงตรงหน้า ก็เป็นเพียงเหยื่อของความหลงผิดไม่ต่างอะไรจากลูกสาวของตน แต่สำหรับสามีของเธอ เขาไม่ใช่เหยื่อ เขาคือผู้กระทำ ขอให้เธอดูภาพต่อไปนี้ให้จบก่อนจะพูดอะไรอีก พ่อของเธอกล่าวพร้อมทำสัญญาณให้หัวหน้าความปลอดภัยเปลี่ยนภาพบนจอ ภาพตัดมาเป็นมุมอื่นของกล้องวงจรปิด มุมที่สามีของเธอกำลังตอบรับโทรศัพท์ เสียงบันทึกจากปลายสายดังชัดเจนผ่านลำโพง ถ้าเธอตายเมื่อไร เราก็แต่งงานกันได้ทันที ทุกอย่างจะเป็นของเรา ไม่ต้องรออีกต่อไป เสียงของเขาเอง ไม่มีการตัดต่อไม่มีการบิดเบือน เสียงที่เต็มไปด้วยความโลภจนทำให้สามีของเธอแทบหยุดหายใจ หญิงชู้รักกรีดร้อง เธอเอามือกุมหน้าแน่น ความจริงที่เธอเพิ่งได้ยิน ทำลายภาพผู้ชายที่เธอคิดว่ารักเธออย่างไม่มีชิ้นดี พ่อของเธอเดินเข้าไปช้าๆหยุดอยู่ตรงหน้าลูกเขยที่ทรุดลงกับพื้นอย่างสิ้นหวัง เงาของชายสูงวัยทอดทับตัวของเขา ทำให้เขายิ่งรู้สึกเหมือนกำลังถูกกลืนหายไปในความมืด ฉันให้โอกาสเธอมากพอแล้ว เสียงนั้นหนักแน่นเกินกว่าจะเป็นเพียงคำตำหนิ และตอนนี้ถึงเวลาที่เธอต้องชดใช้ ทันใดนั้นเอง เสียงสัญญาณเตือนบางอย่างจากเครื่องมือแพทย์ดังขึ้นเบาๆเสียงที่ทำให้ทุกคนหันไปทางเตียงผู้ป่วยในทันที ดวงตาของเธอ ที่เคยหลับนิ่งอยู่ตลอดเวลา ค่อยๆเปิดขึ้นช้าๆแววตาของเธอสั่นไหว หายใจยังลำบาก แต่เธอกำลังฟื้นขึ้นมารับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ในห้องที่เต็มไปด้วยความเงียบอันหนักอึ้ง เธอขยับริมฝีปากเล็กน้อย เหมือนกำลังจะพูดบางอย่างออกมา และเรื่องราว ก็กำลังมุ่งหน้าไปสู่จุดที่ทั้งความลับ และผลลัพธ์ทั้งหมด กำลังจะถูกเปิดเผยอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง ดวงตาของเธอค่อยๆปรับโฟกัส แสงสีขาวเหนือศีรษะพร่ามัวแล้วค่อยชัดขึ้นทีละน้อย เสียงเครื่องวัดชีพจรที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เริ่มกลับมาอยู่ในความรับรู้ของเธอทีละชั้น ริมฝีปากของเธอขยับช้าๆยังไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา แต่ทุกคนในห้องก็หยุดนิ่ง ราวกับโลกทั้งใบกำลังเฝ้ารอคำแรกจากเธอ พ่อของเธอรีบเข้ามาประคองมือ สัมผัสอุ่นจากฝ่ามือใหญ่ของเขา ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างยึดเธอไว้ไม่ให้ตกลงไปในความมืดอีกครั้ง เธอพยายามกลืนน้ำลาย รู้สึกว่าในลำคอทั้งแห้งและเจ็บ แต่เธอก็รวบรวมแรงทั้งหมด ขยับปากอีกครั้ง พ่อ เพียงคำเดียว น้ำเสียงแผ่วเบากว่าลมกระซิบ แต่กลับคมชัดพอที่จะทำให้หัวใจของทุกคนในห้องสั่นสะเทือน สามีของเธอชะงักราวกับถูกฟ้าผ่า เสียงหายใจติดขัด เขามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความตระหนกและไม่อยากเชื่อ เธอค่อยๆหันสายตาไปทางเขา แววตาไม่ใช่ความอ่อนแอแบบเดิม แต่เป็นความเจ็บปวดลึกๆความผิดหวังที่เลือดเนื้อของคนทรยศไม่มีวันหลบหนี หญิงชู้รักยืนอึ้ง น้ำตาไหลลงอย่างต่อเนื่อง สายตามองไปมาระหว่างทั้งสองคน ราวกับกำลังตระหนักว่าเธอเองก็เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งบนกระดานเท่านั้น พ่อของเธอบีบมือเธอเบาๆไม่ต้องห่วงพ่ออยู่ตรงนี้ ไม่มีใครทำร้ายลูกได้อีกแล้ว แต่คำพูดนั้น เหมือนเป็นประกายแรกที่ทำให้เธอพยายามสื่อบางอย่างออกมา เธอขยับคอช้าๆดวงตาของเธอยังคงจับจ้องไปที่สามี ครั้งนี้มีประกายบางอย่างแทรกอยู่ในนั้น ประกายที่ทำให้สามีของเธอหน้าซีดลงไปอีกระดับ เธอพยายามรวบรวมแรง แล้วเอ่ยออกมาทีละคำ แม้เสียงเบาจนต้องเงี่ยหูฟัง แต่ทุกถ้อยคำกลับชัดเจนจนไม่มีใครลืมได้ ฉันเห็นทั้งหมด สามีของเธอทรุดลงกับพื้นทันที เขาสั่นอย่างหมดแรง ขาของเขาเหมือนแบกรับความผิดที่ถาโถมไม่ไหวอีกต่อไป หญิงชู้รักปิดปากแน่น สะอื้นจนตัวโยก เธอไม่อาจยืนอยู่ในโลกแห่งความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย พ่อของเธอขยับตัวเล็กน้อย เงาของเขาทอดยาวคลุมพื้นที่รอบตัว เหมือนเป็นผู้พิพากษาที่กำลังจะอ่านคำตัดสิน งั้นลูกก็รู้แล้วใช่ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าที่ทุกคนคาด แต่แฝงไปด้วยความเจ็บลึกที่ผู้เป็นพ่อรับแทนลูกมาตลอด เธอพยักหน้าเบาๆ ลมหายใจสะดุด ภาพทุกอย่างก่อนหมดสติย้อนกลับเข้ามาในหัว เสียงสามี กลิ่นน้ำหอมของชู้รัก การที่อากาศหายไปจากปอด และความกลัวที่กัดกินจนแทบดับชีวิต น้ำตาไหลลงข้างแก้มช้าๆ แต่เธอยังคงไม่หลบสายตา ในขณะนั้นเอง ประตูห้องก็เปิดขึ้นอีกครั้งอย่างเงียบงัน เสียงฝีเท้าเรียบหนักของใครบางคนดังเข้ามา ช้าช้า มั่นคง แต่เต็มไปด้วยอำนาจที่ไม่แพ้คนเป็นเจ้าของโรงพยาบาล ชุดเครื่องแบบตำรวจสีเข้ม ประกอบด้วยสัญลักษณ์พิเศษที่ไม่ใช่ของตำรวจทั่วไป เป็นสัญลักษณ์ที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลยังไม่ค่อยกล้ามองตรงๆ สามีของเธอค่อยๆเงยหน้า ดวงตาสั่นระริก เขารู้ทันทีว่าแรงกดดันที่กำลังคืบเข้ามา ไม่ใช่เพียงเพราะผู้เป็นพ่อตายอีกต่อไป เจ้าหน้าที่คนนั้นหยุดยืน เลื่อนสายตามองผู้ป่วยบนเตียง ก่อนจะหันไปมองชายผู้ก่อเหตุ น้ำเสียงสุขุมของเขาดังขึ้นในห้องอันเงียบงัน เราได้รับคำสั่งโดยตรง ให้เริ่มกระบวนการสอบสวนทันที สามีของเธอหายใจไม่ออก หญิงชู้รักถอยหลังจนแผ่นหลังชิดผนัง พ่อของเธอกุมมือลูกสาวแน่นขึ้น ส่วนเธอดวงตาไหวระริก หัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกหลากหลายที่สับสนปนเป เพราะสิ่งที่เธอกำลังจะพูดต่อจากนี้ อาจเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชะตาของทุกคนในห้องไปตลอดกาล และเรื่องราว ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่มีทีท่าจะหยุดแสงยามเย็นจากนอกหน้าต่างค่อยๆละมุนลง อาบผนังห้องผู้ป่วยด้วยสีทองอ่อน ราวกับโลกภายนอกยังคงหมุนต่อไป แม้ในห้องนี้ทุกชีวิตจะหยุดนิ่งอยู่ท่ามกลางวังวนแห่งความจริงและความทรยศ เธอสูดหายใจลึกครั้งหนึ่ง ลมหายใจยังไม่มั่นคงแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจที่ไม่เคยมีมาก่อน สายตาของเธอเลื่อนไปยังสามี ชายผู้เคยเป็นทั้งที่พึ่งพิงและมีดที่กรีดหัวใจเธอจนเกือบขาด เจ้าหน้าที่ตำรวจยืนรอ พ่อของเธอเฝ้ามองด้วยสายตาที่พร้อมสนับสนุนทุกทางเลือกของลูก หญิงชู้รักซบหน้ากับฝ่ามือสะอื้นที่ไม่รู้ว่าตัวเองเสียใจในฐานะเหยื่อหรือผู้สมรู้ร่วมคิดโดยไม่ตั้งใจ เธอหลับตาลงเพียงชั่วครู่ ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ออกมาช้าๆ มั่นคง และเต็มไปด้วยความหนักแน่นของผู้ที่รอดชีวิตจากความมืด ปล่อยให้ความจริงทำหน้าที่ของมัน คำพูดนั้นไม่ใช่คำตัดสิน ไม่ใช่การให้อภัย แต่เป็นการปล่อยภาระที่ไม่ควรแบกเอาไว้คนเดียวอีกต่อไป สามีของเธอค่อยๆโน้มศีรษะลง เหมือนเขาเพิ่งรู้ตัวว่าความโลภและความหลงผิดของตน ได้ทำลายทุกสิ่งที่เขาเคยมี แม้แต่โอกาสในการขอความเมตตาจากผู้หญิงที่เขาเคยสัญญาว่าจะปกป้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาควบคุมตัวเขาอย่างสุภาพ ไม่มีการใช้กำลัง เพราะไม่จำเป็น ความพ่ายแพ้ของเขาเกิดขึ้นไปนานแล้ว หญิงชู้รักมองภาพนั้นด้วยแววตาเศร้า ราวกับเพิ่งเข้าใจว่าเรื่องราวที่วาดฝันไว้ ไม่เคยเป็นของเธอตั้งแต่แรก พ่อของเธอหันกลับมาหาลูกสาว วางมือบนศีรษะของเธออย่างอ่อนโยน เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกได้ถึงการปกป้องแท้จริง ที่ไม่ต้องอาศัยคำสัญญา แต่เกิดขึ้นจากความรักบริสุทธิ์ของคนเป็นพ่อ ลูกไม่ต้องรีบตัดสินใจอะไรตอนนี้ เขาพูดเสียงแผ่ว พักผ่อนเถอะ เมื่อร่างกายแข็งแรง ลูกจะรู้เองว่าควรเดินไปทางไหน เธอยิ้มจางๆ แม้รอยยิ้มจะอ่อนแรง แต่เป็นรอยยิ้มแห่งการเริ่มต้นใหม่ ภายนอกหน้าต่าง ลมเย็นพัดผ้าม่านให้พลิ้วไหว เสียงเครื่องวัดชีพจรกลับมาเต้นอย่างมั่นคงขึ้น ราวกับประกาศว่าชีวิตของเธอกำลังเริ่มต้นบทใหม่ บทที่เธอเป็นผู้กำหนดเอง ไม่ใช่บทที่ใครพยายามเขียนให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจพาสามีออกจากห้อง หญิงชู้รักเดินตามไปด้วยสายตาหนักอึ้ง ทิ้งไว้เพียงเธอ พ่อของเธอ และความเงียบสงบที่เริ่มกลับมาอย่างช้าๆ เธอหันหน้าไปมองเพดาน แสงสุดท้ายของวันสะท้อนในดวงตา หัวใจที่เคยแตกร้าวค่อยๆประกอบขึ้นใหม่ แม้จะยังมีรอย แต่เป็นรอยที่บอกว่าเธอผ่านความมืดมาได้ ท่ามกลางความนิ่งสงัด เธอกระซิบเบาๆราวกับสัญญากับตัวเอง ฉันจะลุกขึ้นอีกครั้ง และแม้เรื่องราวในคืนนี้จะปิดฉากลงอย่างสงบ แต่เส้นทางข้างหน้า ยังคงเปิดกว้างรอให้เธอก้าวเดินด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จุดจบที่อ่อนโยน นำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวัง และเรื่องราวของเธอ ยังคงมีอีกหลายบทให้ค้นพบต่อไปอย่างงดงามและลึกซึ้ง